สวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับครูหนิงแม่มดแห่งออนไลน์ครูหนิงเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทแม่มดออนไลน์จำกัดไทยแลนด์นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ย่างเข้าสู่ปีที่3นะคะหลายร้อยล้านแล้วนะคะเราอยากจะนะสร้างผู้นำอีกสิท่านที่มีประสบการณ์และมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ,นะคะหนึ่งก็คือเคยเป็นผู้นำทางด้านการตลาดออฟไลน์นะคะมี ประสบการณ์การเป็นวิทยากรการเป็นพิธีกรในงานสมาัมมนา 2. ค่ะเคยทำงานเป็นทีมกับทีมใหญ่ๆมีประสบการณ์ในการเป็นผู้นำนำของทีมนะคะแล้วก็มีผลงานเคยประสบความสำเร็จค่ะนะคะ 3. ค่ะเป็นคนที่อยากจะมีความรู้มีทักษะเพิ่มในเรื่องการไลฟ์สดในเรื่องของการสร้างตัวต,วตวนบนโลกออนไลน์ เราเปิดรับเพียงแค่10คนนะมาเป็นผู้นำหลักของบริษัทให้ดูแลทั่วประเทศรวมกับผู้นำในบริษัทแม่มดออนไลน์ที่เป็นผู้นำทางด้านการตลาดออนไลน์ที่เขาไลฟ์สดกันประสบความสำเร็จสร้างธุรกิจมูลค่าหลายร้อยล้านในระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่2ปีภายใต้แบรนด์แม่มดออนไลน์ วันนี้นะคะถ้าคุณมีคุณสมบัติและคุณมีความมุ่งมั่นที่อยากจะพาตัวเองเข้ามาประสบความสําเร็จและมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์กลายเป็นคนที่มีตัวตนและมีคนรู้จักและที่สําคัญค่ะนะคะคุณยังเป็นนะ,ค,ะคนที่อาจจะคว้ารางวัลหรือรายได้ที่ท้าทายมากๆค่ะเรามีนะ,ะรายได้3ล้านบาทใน4เดือนซื้อบ้านได้หนึ่งหลังเลยนะคะ เงินสดเลยนะคะ3ล้านบาทใน4เดือนนะคะในโปรเจกต์ KPI Thailand ถ้าคุณมีคุณสมบัตินะคะอย่างที่เราบอกและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จในโลกออนไลน์ ine, เป็นการสร้างอาชีพเพื่อต่อยอดในอนาคตได้อีกยาวๆ ร่วมกับบริษัทของเราบริษัทแม่มดอ,ออนไลน์และเราผู้นำสูงสุดที่สําเร็จแล้วมาทั้งด้านออฟไลน์ออนไลน์วันนี้เราอยากจะลงไปช่วยพี่น้องชาวออฟไลน์ค่ะใครมีคุณสมบัติและมีความปรารถนาที่อยากจะประสบความสําเร็จอีกหนึ่งระดับก็คือประสบความสําเร็จในออนไลน์เราจะนะ,ะปั้นคุณให้เป็นคนที่เป็นผู้นำดูแลนะคะทีมงานภาคพื้นออฟไลน์จัดงานสัมมนาย่อยให้ ะะแล้วก็สร้างคุณเป็นอีกหนึ่งะ,ค,ะคนเก่งสู่ตลาดออนไลน์สนใจรีบทักแม่มดออนไลน์มาค่ะรับจำนวนจำกัดเต็มแล้วเต็มเลยนะคะปั้นแค่10คนเท่านั้นพบกัน